สวัสดีพี่น้องที่รักในกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่าน และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Update Studio อีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแข่งขันของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ซึ่งตอนนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานถ้าเกิดว่าใครที่ได้ชมการแข่งขันก็จะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง นี้สนุกสนานมากเลยนะครับ โดยที่คู่แรกของเมื่อวานเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการเจอกันระหว่างทีมบราซิลกับทีมเซอร์เบีย ซึ่งผลของการแข่งขันทีมบราซิลก็สามารถเอาชนะทีมเซอร์เบียไปด้วย สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นั่นเอง โดยที่ทีมบราซิลเองก็มีกาบี้และก็จูเลียนะครับ สองดาวตบเบอร์ต้นๆของโลกเป็นผู้ทำคะแนน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของทีมที่เข้ารอบมาลึกๆ จะได้คะแนนจากการบล็อกเป็นส่วนใหญ่ และคะแนนหนึ่งก็คือคะแนนจากการตบหรือลูกตบนั่นเอง และการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น โดยคะแนนแต่ละแต้มจะห่างกันไม่มาก แต่อย่างไรก็ตามทีมบราซิลก็สามารถที่จะเอาชนะทีมเซอร์เบียไปด้วยความสนุกสนานของกองเชียร์ที่เข้ามาชมเต็มสนามนั่นเอง ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ยังมีความสนุกสนานไม่แพ้กันนะครับ ก็คือทีมของอิตาลีกับเจ้าภาพตุรกีนั่นเอง โดยที่ทีมอิตาลีสามารถเอาชนะตุรกีไปด้วยจำนวน สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง โดยที่ตุรกีได้รับแรงใจแรงเชียร์จากกองเชียร์ที่เข้ามาชมเต็มสนาม ซึ่งก็สร้างความกดดันไม่น้อยให้กับทีมอิตาลี ซึ่งแต้มที่ได้ของอิตาลีส่วนหนึ่งก็มาจากการทำแต้มของดาวตบอย่างอีกัวนู โดยเกมนี้คาราคุส จอมตบผมสีชมพู จอม acting วากสตาร์ของตุรกีก็พยายามทำแต้มให้กับทีมอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพลังการบุกโจมตีของอิตาลีไปได้ ทำให้แพ้ไปในที่สุด ซึ่งงานนี้ต้องขอขอบคุณอีกานูนะครับ ที่สามารถทำให้แฟนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยสะใจไปตามๆกัน โดยที่อิตาลีชนะทั้ง สาม เซต ซึ่งไม่เห็นมีใครไปวากหรือว่าอ้าปากวากใส่สักครั้งเลยนะฮะ ก็ทำให้รู้สึกว่านักวอลเลย์บอลของตุรกีอย่างคาราคุสเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นกีฬาระดับอบต.บ้านเรานั่นนั่นเองนะฮะ แต่แฟนวอลเลย์บอลของตุรกีก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลที่น่ารักที่เชียร์ทีมชาติไทยมาตลอด ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงของการชิงที่สามระหว่างทีมตุรกีกับทีมเซอร์เบียในเวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งทาง Update Studio ก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป เพื่อที่จะทำให้หลายๆท่านไม่พลาดในการรับชมในครั้งนี้ และแน่นอนที่สุดคู่ชิงชนะเลิศในเวลา ยี่สิ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือสี่ทุ่มครึ่ง ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมบราซิลกับทีมอิตาลีก็เป็นการเจอกันระหว่างกาบี้จูเลียนะครับดาวตบของบราซิลอย่างอิกัวนูของอิตาลีซึ่งคู่นี้รับรองว่ามันแน่นอนนะฮะแล้วก็เช่นกันอย่าลืมชมการถ่ายทอดสดผ่านลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับคำอธิบาย คลิปนั่นเองถ้าเกิดว่าหลายๆท่านกลัวพลาดนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยแล้วเจอกันในช่วงเวลาที่แข่งขันเช่นเดิมหากท่านใดมีข้อคิดเห็นใดๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง Update Studio ด้วยสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ